อันนี้เราก่อมาแล้วนะครับด้านนี้นะครับเก้าสิบเซนนะครับแล้วก็มาก่อผนังด้านนี้นะครับ อีก เมตรแปดเมตรแปดสิบจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าก่อผนังสูงๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาตอกอะไรต่างๆไม่ดีมันพังลงไปนะ เราก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาบางทีเราอาจจะต้องเท เอ็นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่คุณทำแลบครั้งต่อไปเนี่ยฉาบให้ดีตอน เอาค้อนตีผนังในตอนนี้อย่าตีแรงมาก นะครับต้องให้แห้งก่อนนะครับเราก็จะฉาบขึ้นมานะครับเราเราจะก่อขึ้นมาเรื่อย ไม่กี่ชั้นก็จะชุดนี้จากนั้นเราก็จะเริ่มฉาบนะครับการก่อก็นะครับก็มาดูฝั่งนี้นะครับ เอาง่ายนะครับสาวๆก็ทำได้นะนี่ วาง เสร็จแล้วก็ ทำไปเรื่อยนะไม่เครียด คนทำไม่เครียดคนดูเครียดคนถ่ายวิดีโอเครียดไหมนะ กลับไปก็ไปสร้างบ้านนะ สร้างบ้านเองนะ โอเคเอาละ วาง หินก็ต้องแช่น้ำ อ่าแช่น้ำ อืมมาแล้ว เอาละครับ อันนี้ ต้องสลับสลับกัน อ่าฝึก เคาะเคาะ เอาละครับ นี่เขาทำกันอย่างนั้นเหรอ เราไม่ได้ปาดอย่างนี้เลย เอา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  ไม่เป็นไรทำแบบป่านี่ยังไงก็ได้ให้สวยได้โอเคครับอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณต้องฉาบแล้วครับต้องฉาบนะครับเดี๋ยวนี้ทำให้เสร็จนะครับแล้วก็ให้แห้งก่อน ครับโอเคครับ